สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel คลิปนี้มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยมาฝากนะครับ เป็นเด่นสิบหน่วยล่าง หรือเลขท้ายสองตัวรัฐบาลนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาเริ่มที่แผ่นแรกให้ดูที่ผมเคยใช้ทำเป็นสรุปโค้งสุดท้ายก่อนนะครับ ให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับ ผมทำกรอบไว้สามสีนะครับกรอบสีแดงสีน้ำเงิน สีเขียว ออกช่องสีเขียวหนึ่งตัวนะครับคือเลขหนึ่ง และออกช่องสีน้ำเงินหนึ่งตัวนะครับคือเลขสี่ ในงวดนั้นออกเลขหนึ่งสี่นะครับ มาต่อกับแผ่นที่สองนะครับ ให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงสีน้ำเงินสีเขียว ใบนี้ ผมใช้ทำเป็นสรุปโค้งสุดท้ายของงวดวันที่สามสิบธันวานะครับ แต่ว่าผมใช้ช่องสีเขียวจับกับช่องสีน้ำเงินนะครับ ช่องสีเขียวหลุด ไปออกช่องสีแดงนะครับ งวดที่แล้วออกห้าแปด ช่องสีแดงออกแปด ช่องสีน้ำเงินออกห้านะครับ รอติดตามนะครับใกล้ๆวันหวยออกนะครับผมถึงจะปล่อยใบใหม่นะครับ อันนี้เป็นใบเก่า ดูเป็นตัวอย่างไปก่อนนะครับ ให้เป็นแนวทาง จะได้ตัดสินใจ จะจับช่องไหนนะครับ ของใบใหม่ ไว้ติดตามนะครับใกล้ๆวันหวยออก มาต่อกับแผ่นที่สามนะครับเด่นสิบหน่วยล่างแปดตัวในตำนานของปีห้าเก้ากับปีหกสองแผ่นนี้ใช้วันที่สิบเจ็ดมกราได้เลยนะครับ ให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับ ชนศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า ชนตั้งหลายตัวนะครับตั้งแปดตัว ไม่น่าจะพลาดนะครับต้องมีสักตัว ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกหกนะครับ เลขแปดตัว ไม่มาสักตัวก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ มีแน่นอนหนึ่งตัว มาต่อกับเด่นปักหลักนะครับเด่นสิบล่าง แผ่นนี้ยังไม่เคยนำมาให้ชมไม่ให้ดูนะครับ เห็นว่าเดินดีก็เลยนำมาลงให้ดูนะครับเพื่อ ประกอบการตัดสินใจของตัวท่านเองนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่า ของปีประมาณกลางปีหกห้านะครับ มีสองสูตรให้ดูที่ด้านล่างนะครับ มีสูตรที่หนึ่ง มีสูตรที่สอง ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง คือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับ ชนเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด ใช้ทำเป็นเด่นสิบล่างนะครับ มาต่อกับ เด่นปักหลักนะครับอันนี้คือหลักหน่วยล่าง ให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงผมเลือกไว้เจ็ดตัวนะครับ ก็คือเลขสี่ หก ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หนึ่งนะครับ เป็นใช้ทำเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ส่วนสาม ห้า เก้า ผมเดาว่าเป็นเลขดับนะครับเลขที่ไม่มาหลักหน่วยล่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้เจ็ดตัวในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เป็นหลักหน่วยล่าง สูตรนี้ ใช้มาแล้วสองงวดนะครับ พิจารณากันเอาเองเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับยังไม่ผ่านกด YouTube เลย ใครกดติดตามขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ